สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PenBot นะคะสำหรับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง ChatGPT Generate Image นะคะ อันนี้นะคะเป็นตัวอย่างรูปภาพนะคะที่เพนลองใช้ ChatGPT นะคะที่เป็นตัว Plus นะคะก็คือตัวที่ต้องจ่ายรายเดือนเนาะลองสร้างภาพขึ้นมา สี่ ภาพนะคะ เดี๋ยวลองมาดูกันนะคะว่าเพนสร้าง สี่ ภาพนี้ขึ้นมาได้ยังไง ก็เพนใช้ตัวภาพต้นฉบับนะคะหนึ่งตัวแล้วก็มี prompt นะคะที่อธิบายไปว่าเราต้องการอะไรนะคะ อย่างเช่นตัวที่เป็นภาพแรกเลยอันเนี้ยก็คือเพนอัพรูปโลโก้ของช่อง PenBot นะคะแล้วก็บอกว่าสร้างภาพตัวละครนี้สวมหมวกเกราะแบบญี่ปุ่นนะคะ ก็เป็นการ prompt แบบกว้างๆเนาะแล้วก็เขาก็สร้างตัวรูปภาพออกมาให้นะคะ ก็สังเกตว่าอันนี้นะคะมันจะมีเรื่องของสีที่เพี้ยนพอสมควรนะคะ แล้วก็ตัวหมวกคาบุโตะเนี่ยมันจะเป็นสีโทนเดียวกับตัวของโลโก้ PenBot นะคะ แล้วก็เพิ่มคิ้วให้ด้วยนะคะ ก็ดูแบบเป็น character ญี่ปุ่นมากๆเลยก็น่ารักดีนะคะ แต่ว่าอันนี้คือจริงๆ ถ้าอยากจะได้สีที่ถูกต้องนะคะ เราก็อาจจะต้องกำหนดเรื่องของโค้ดสีเข้าไปด้วยนะคะ เพนคิดว่ามันน่าจะทำได้เนาะแต่อันนี้ก็คือลอง test เล่นๆดูก่อนนะคะ ถัดไปนะคะเพนก็ลองใช้ตัวรูปภาพโลโก้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็บอกว่าสร้างภาพตัวละครตัวนี้นะคะ ใส่หมวกคาบุโตะนะคะแล้วก็มีการบอกว่าเป็นหมวกเกราะนักรบญี่ปุ่นนะคะ หมวกเป็นสีแดงเหลืองแบบเท่ๆ แล้วก็ถือดาบซามูไรด้วยนะคะ ก็เป็นการ prompt ที่ใส่รายละเอียดเข้าไปอีกนิดนึงนะคะ ก็ลองมาดูผลลัพธ์กัน ก็จะได้เป็นเจ้าตัวนี้นะคะ ก็จะมีความแตกต่างเกิดขึ้นนะคะ อย่างเช่นเรื่องของสีที่มันเพี้ยนนิดหน่อยเนาะ มันดูแบบไม่ได้เท่ากับภาพแรกเนาะ ภาพแรกมันอาจจะแบบมีการใส่สไตล์อะไรบางอย่างเข้าไป มันก็จะสีค่อนข้างเพี้ยนมาก แต่ว่าอันนี้มันจะเพี้ยนแบบนิดเดียวนะคะ แล้วก็มันจะมีแขนขาที่หนาขึ้นนะคะ อาจจะเพื่อให้ถือดาบได้นะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยนรูปแบบของเงาไปเลยเนาะ เพราะว่าปกติโลโก้ของเราจะมีเงาที่มันเทมาทางด้านขวามือตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเปลี่ยนรูปร่างของเงาไปเลยให้แบบว่าตัวละครตัวนี้มีเงาอะไรเงี้ยนะคะ ถัดไปนะคะเพนก็ใช้รูปโลโก้เหมือนเดิมนี่แหละ แต่ว่ามีการแปะตัวหมวกคาบุโตะที่อยากได้เข้าไปนะคะ ก็บอกว่าให้ช่วยสร้างตัวละครนี้ใส่หมวกเกราะแบบญี่ปุ่นให้หน่อย ก็คือกลับไป prompt แบบกว้างๆนะคะ เหมือนอันแรกเลย แต่มีการใส่ตัว reference ของหมวกที่อยากได้ไว้ด้วยนะคะ ก็ปรากฏว่าเขาสร้างให้นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็จะตลกนิดนึงเนาะ เพราะว่าอ่ามันมีเชือกอยู่ข้างหน้าเนาะ ก็คือเจ้าเชือกตัวนี้นะคะ ก็จริงๆเราไม่อยากได้เชือกตัวนี้เนาะ อยากให้เขาแค่สวมตัวหมวกคาบุโตะเฉยๆนะคะ ก็เลยบอกว่าให้ลบส่วนที่เป็นเชือกของหมวกหน่อยนะครับ แต่ปรากฏว่าตัว ChatGPT นะคะเขาบอกว่าไม่สามารถสร้างภาพตามคำขอได้ เพราะว่าเกิดข้อผิดพลาดระหว่างประมวลภาพ ให้ลองส่งคำขอใหม่อีกครั้งนะคะ หรือว่าอธิบายเพิ่มเติม อันนี้เพนก็เลยไม่แน่ใจนะคะว่าเขามีตัว Memory หรือเปล่า เพราะว่าเพนก็ไม่ไม่ค่อยได้ใช้ตัว ChatGPT ในการสร้างรูปเท่าไหร่นะคะ ก็เลยบอกเขาไปว่าจากภาพที่คุณสร้างล่าสุดนะคะช่วยแก้ไขลบส่วนที่เป็นเชือกของหมวกหน่อยนะคะ ก็ปรากฏว่าเขาก็ลบได้เนาะแต่ว่าสังเกตว่าสไตล์ของหมวกคาบุโตะเนี่ยมันดูเปลี่ยนไปเนาะอันเมื่อกี้มันดูอลังการกว่า แล้วก็จริงๆตัวด้าน ขอบของเกาะคาบุโตะตรงนี้มันจะเล็กลงนะคะ ถ้าไปเทียบกันเนาะ อันนี้ก็เป็นการ prompt ไปอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อบอก reference ไปถึงแบบภาพที่คุณสร้างล่าสุดแต่เป็นตัวในแชทนั้นนะคะ เพราะว่าตัว ChatGPT เนี่ยมันจะมีสิ่งที่เป็นเหมือน domino effect นะคะ ก็คือเวลาเราคุยเรื่องอะไรในตัวแชทนั้นนะคะ เขาก็จะมีความจำเก็บไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นในการสร้างแชทแชทหนึ่งเนี่ยเราก็ควรจะคุยเรื่องเดียวกันนะคะ อันนี้ก็อย่างที่เพนบอกเนาะ หมวกมันเปลี่ยนไปด้วย แล้วก็มีเงาเปลี่ยนนิดหน่อย ก็คือมันเปลี่ยนตามองศาหมวกเนี่ยแหละนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดเอาภาพไปเทียบกันจริงๆ แล้วก็อ่ามันจะยิ้มน้อยลงนะคะ ก็คือใกล้เคียงกับตัวต้นแบบมากขึ้นนะคะ อันนี้ให้ดูนะคะ ตัวต้นแบบก็จะเป็นปากเป็นเหมือนขีดเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นภาพแรกนะคะที่เขาทำเป็นเหมือนคนญี่ปุ่นไปเลยนะคะ แล้วก็หมวกคาบุโตะสีม่วงนะคะ อันนี้จะเป็นอันที่บอกว่าให้ใส่หมวกคาบุโตะนะสีแดงเหลืองแล้วก็ถือดาบนะคะ อันนี้เป็นตัวที่มีหมวก reference คาบุโตะให้นะคะ ก็สังเกตว่าตัวขอบองศาเนาะมันจะอยู่แถวๆนี้ใช่ไหมแล้วพอเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ มันก็จะเปลี่ยนไปนะคะ ก็สร้างออกมาได้ค่อนข้างโอเคเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดอยากได้ความละเอียดในเรื่องของสีที่ถูกต้องนั่นโน่นนี่ก็อาจจะลองใส่เพิ่มเข้าไปนะคะ หรือว่าอาจจะต้องให้ศิลปินนะคะเป็นคนวาดให้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับตัว ChatGPT Generate Image ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆจาก PenBot กันด้วยนะคะ และถ้าใครอยากสนับสนุนช่องของเราก็สามารถกดปุ่ม Thanks ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนและกำลังใจที่มีให้กันเสมอมาและขอบคุณที่ติดตามกัน สวัสดีค่ะ